สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณเดชน์ เจษฎารมย์อยู่ชั้นป.4 เลขที่31วันนี้จะออกมาอ่านวรรณคดีลำนำบทที่5ครับ เอ้ย บทที่4ครับ เรื่องเล่าจากพัทลุง พ่อของฉันเป็นคนปักษ์ใต้ บ้านเกิดของพ่ออยู่ที่จังหวัดพัทลุง แต่คนปักษ์ใต้ชอบเรียกสั้นๆว่าเมืองลุง เมื่อฉันถามว่าลุงของใคร พ่อก็ตอบติดตลกว่าลุงของคนทุกจังหวัดน่ะสิ ไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกว่าเมืองลุงทำไมล่ะ ฉันไม่รู้หรอกว่าพ่อพูดจริงหรือพูดเล่นแต่ฟังแล้วสนุกดี ครั้นพ่อถามว่าลูกรู้จักจังหวัดพัทลุงแค่ไหน ฉันก็ตอบไม่ได้ อันนี้จริงฉันเคยไปเที่ยวบ้านเกิดของพ่อหลายครั้ง ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ จำได้ว่าเมื่อถึงตอนปิดภาคเรียนฤดูร้อน พ่อจะขับรถพาครอบครัวของเราไปเยี่ยมปู่กับย่าแทบทุกปี ตอนนั้นฉันยังเล็กนักจำอะไรไม่ค่อยได้ จำได้แต่ว่าที่บ้านเกิดของพ่อมีทั้งภูเขา ป่าไม้ ทะเล นาข้าว และสวนยางพารา พ่อพาฉันกับน้องชายไปดูหนังตะลุงและมโนรา พาไปดูนกน้ำที่ทะเลน้อย และไปเล่นน้ำตกใกล้ๆบ้านของปู่และย่า ซึ่งเป็นน้ำตกเล็กๆ แต่มีน้ำตลอดปี พ่อบอกว่าหากขึ้นไปบนภูเขา ชั้นของน้ำตกจะสวยกว่านี้ และถ้าขึ้นสูงอีกก็อาจพบชนเผ่าซาไก หรือที่เรียกกันว่าเงาะ ฉันไม่รู้ว่าซาไกหรือเงาะคืออะไร แต่น้องชายฉันคิดไปว่าต้องเป็นเงาะที่เป็นผลไม้ และนั่นทำให้เขาอยากกินเงาะขึ้นมาทันที ต้องเป็นเงาะโรงเรียนถึงจะอร่อย น้องชายฉันบอก พ่อกับแม่เลยหัวเราะกันใหญ่ แม่ว่าสงสัยพวกเราต้องเล่าเรื่องเงาะให้เด็กๆฟังเสียแล้ว ดังนั้นพ่อจึงพูดเปรยเรื่องเงาะให้ฉันกับน้องฟัง สมัยก่อนชาวเงาะลงจากภูเขาเอาของป่าสมุนไพรและสัตว์ป่ามาขาย หรือแลกเปลี่ยนกับของกินของใช้ในวันที่มีตลาดนัด เงาะคือชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในป่าทางภาคใต้ของไทย พ่อเริ่มต้นอย่างนี้ บางทีเราก็เรียกเขาว่าคนป่าซาไก อาศัยอยู่ในป่าทึบ ทำเพิงพักบนยอดเขาสูง หากินผลไม้ หมากรากไม้และล่าสัตว์สมัยก่อน ชาวเงาะลงจากภูเขาเอาของป่าสมุนไพรและสัตว์ป่ามาขาย หรือแลกเปลี่ยนกับของกินของใช้ในวันที่มีตลาดนัด ปู่ของหลานมีเรื่องเล่าของชาวเงาะจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง ย่าเล่าต่อจากพ่อ เรื่องเป็นอย่างไรครับ น้องชายฉันอยากรู้อีก ต้องถามปู่ ย่าบอก ปู่รู้เรื่องของชาวเงาะดีกว่าย่า เพราะปู่เคยเป็นครูมาก่อน ดังนั้นฉันกับน้องชายจึงไปถามปู่ เป็นเรื่องรักสามเส้า ปู่บอก เรื่องก็ยาวด้วย ยาวแค่ไหนครับปู่ น้องชายฉันซัก ต้องไปอ่านหนังสือเอาเอง ปู่ว่า คุณปู่มีหนังสือเรื่องเงาะป่าด้วย แต่เก่ามากเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ฉันเสริม นั่นแหละถูกแล้ว ปู่ยิ้มและชมว่าฉันเก่งกับที่เป็นหลานปู่ จากนั้นปู่ก็เล่าเพิ่มเติมว่าเมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 เสด็จมาเยี่ยมหัวเมืองปักษ์ใต้ ทรงรับเด็กชายชาวเงาะคนหนึ่งจากเมืองพัทลุงไปชุบเลี้ยง และแล้วพระราชทานให้ชื่อว่าคนัง พระองค์ทรงโปรดปรานคนังมาก เพราะเป็นเด็กฉลาด ทรงสอบถามเรื่องราวของพวกเงาะจากคนัง แล้วทรงนำมาแต่งเป็นบทละครชื่อว่าเงาะป่า เรื่องเป็นอย่างไรครับปู่ น้องชายฉันถาม ปู่ไม่ตอบ แต่เดินเข้าไปในห้อง หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาส่งให้น้องชายฉัน ลองอ่านดูสิ ปู่บอก ต้องให้พี่ดอกแคอ่านครับ เพราะพี่เขาอยู่ชั้นป.4 แล้ว น้องชายว่าแล้วส่งหนังสือเล่มนั้นให้ ฉันจึงต้องอ่านหนังสือให้ปู่กับน้องชายฟัง เรื่องที่ฉันได้อ่านค่อนข้างยาวแต่ซาบซึ้งประทับใจ เป็นเรื่องรักสามเส้าระหว่างเงาะหนุ่มคือสมพลาและฮะเนาที่มาหลงรักเงาะสาวคนเดียวกันคือลำหับ สมพลารักลำหับและลำหับก็รักสมพลา แต่ลำหับมีคู่หมั้นแล้วคือฮะเนา เมื่อลำหับต้องเข้าพิธีแต่งงานกับฮะเนา สมพลาก็ออกอุบายชิงลำหับไปอยู่กับตน ฮะเนาออกตามหา และได้ต่อสู้กับสมพลาอย่างดุเดือดจนสมพลาตายด้วยฝีมือของพี่ชายฮะเนา ลำหับจึงฆ่าตัวตายตามสมพลา เมื่อฮะเนาเห็นดังนั้นก็เสียใจมากจึงฆ่าตัวตายตามไปอีกคน เรื่องจบลงด้วยความโศกเศร้าจนฉันอยากร้องไห้ แต่น้องชายของฉันไม่ชอบเรื่องเศร้าๆ เขาชอบเรื่องสนุกมากกว่า จึงคะยั้นคะยอให้ฉันอ่านบทละครเรื่องเงาะป่าตอนที่มีเนื้อหาสนุกสนานเท่านั้น ฉันอยากอ่านให้พี่อ่านตอนคะนังกับไม้ไผ่ไปล่าสัตว์ น้องชายฉันบอก ฉันจึงต้องอ่านตอนคะนังกับไม้ไผ่ไปล่าสัตว์ให้น้องฟัง ตอนที่อ่านเริ่มที่คะนังชวนไม้ไผ่ซึ่งเป็นน้องชายของลำหับไปล่าสัตว์ด้วยกัน เรื่องเริ่มที่ตรงนี้ มาจะกล่าวบทไปถึงเด็กน้อยคะนังคนขยัน อยู่ทับแทบป่าพนาวัน ชายเขตขันพัทลุงพารา บิดามารดาก็หาไม่ ดำขาวต้องไฟดับสังขาร นางควักหอบดิ้นสิ้นชีวา อยู่ด้วยเชษฐาชื่ออ้ายแค มีเพื่อนชอบนักรักใคร่ ชื่อไม้ไผ่ตัวเต็งเก่งแก๋ เคยคบกันไปป่าพาเชือนแช ตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่ตาย วันหนึ่งจะเจ็บป่วยเป็นไรไม่สบาย จำกูจะไปดูให้ถึงทัพ ชวนมันดั้นดับพนาวา ให้คิดรำพึงถึงสหาย จึงมิได้พบหลายวันมา ที่อยู่ใกล้กันกับปากคูหา เที่ยวเป่าปักษาให้สำราญ คิดแล้วเลาะเตี้ยตวัดคาบ จับหลอดไม้ผงาดอาจหาญ มือกุมก้อนดินเดินทะยาน จากสถานเข้าป่าด้วยว่องไว มาถึงค่อยเดินย่องย่างว่างวางเข้าไป ยังซึ่งปากช่องคูหาใหญ่ ที่ในหอยะมิได้ช้า เมื่อนั้นไม้ไผ่ดีใจเป็นหนักหนา วิ่งไปกอดคอ พาคอคา เข้ามานั่งในปราศรัยทัก มีธุระกังวลใดเหวอ อย่านิ่งเลยบอกกูรู้ตระหนัก แต่มิได้พบพานกับนานนัก กูคิดถึงเพื่อนรักจะขาดใจ เมื่อนั้นนายคนังฟังเพื่อนปราศรัย จึงตอบความตามจิตที่คิดไว้ กูจะใคร่ไปชมพนาวา จึงมาชวนมึงไปด้วย จะได้ช่วยกันเป่าปักษา เสาะหา อากบตามมรรคา อีกทั้งกาเบอะในดงดาน ฟังว่าไม้ไผ่ปรีดาเกษมศานต์ ยืนขึ้นเลาะเตี้ยมิทินทาน ไว้ไกลพอกให้ยานประจุดิน คว้าปอลอเป่าลองส่องตลอด เห็นเกลี้ยงปลอดชื่นชมสมถวิล ชวนเพื่อนรักเดินมาไม่ราคิน ผันผินหากาว่าวเข้าป่าไป เที่ยวไปในดงพงชัฏ ล้วนขนัดพฤกษาสูงไสว เห็นมุเทียวติดคู่อยู่คบไม้ ลาดเลาะไต่ตามกิ่งกินตองตง อิงแห้งแอบพวงอเวหวาน ลิงยกขึ้นกระดานบินว่าลง กระเด็กลูกเต็มต้นจนหล่นลง นกแซดแซดซ้องซ้อต้นจอเห็ด ฉกจิกเมล็ดกินพลางต่างส่งเสียง บ้างโผผินบินขยับลงจับเคียง เปล่งสำเนียงเสนาะยิ่งยืนนิ่งฟัง นกตาเอชนะเห็ดเหินเวหาสูง เห็นเป็นฝูงนับร้อยลอยสะพรั่ง ที่ริมทางสล้างล้วนต้นกายัง นกระวังจับรายสุดสายตา ยินสำเนียงเพียงเยาะอ้ายเงาะน้อย ยิงกูหน่อยกูไม่หนียิงสิหวา ทั้งสองเงาะอายใจเมินใครคา มันใหญ่กว่าเกินอาวุธสุดเสียดาย นางบาซิงเหนี่ยวกิ่งมอเทนโหน พาลูกน้อยลอยโจนน่าใจหาย ปาวัดง้างทุเรียนกินปลิ้นเมล็ดคาย ดูร่างกายกำยำล่ำกว่าคน วานรยศแลตาย วานรยศแลตาย กลูเกาะ เที่ยวไต่เราะตามกิ่งช่วงชิงผล บางจับปัดแมลงวันคันสกล แล่นลุกลนหลบมองมันว่องไว ต้นละวายกิ่งชายลงร่มครึ้ม เสียงพำพึมฝูงเต่าโวะไพร่ไสว แล้วส่งเสียงปั๋วปั๋วทั่วกิ่งไพร วังเวงใจจ้องเดินดำเนินมา ชวนกันด้อมอ้อมหากาเหว่าน้อย พบนับร้อยบวกกันต่างหรรษา มือขวาควักดินพลางอย่างย่องคลา คลึงไคลกับอุราจงกรมดี แล้วสอดลูกเข้าไว้ในลำกล้อง หลิ่วตามองแน่ใจเห็นได้ที่ ก็เป่าไปต้องนกตกทันที ทั้งสองสียิงซ้ำด้วยชำนาญ ครั้นได้มากมายหลายสิบนก ต่างอิ่มอกปรีเปรมเกษมศานต์ ถึงเถาวัลย์พันผูกกล้องแทงคาน พาดไหล่แล่นทะยานเหยาครรไล มาถึงทั้งสองร้อนรนเป็นพ้นไป จังซึ้งฝั่งทาละหารใหญ่ ก็ชวนกันลงในลำธาร จับตะพดมะพร้าว วักตักวารี รดทั่วอินทรีย์อาบสนาน นั่งชุ่มแช่เย็นฉ่ำสำราญ น้ำเป็นเกลียวเชี่ยวฉานทานกายรับ เห็นฝูงปลามาเป็นพรวนทวนกระแส สองเงาะแบมือจ้องเที่ยวมองจับ เหยียบศิลากลิ้งกลม ลื่นล้มพับ ลงนอนทับกันงอนหง่อหัวร่อริก โก้งโค้งมองจ้องมือจะช้อนใหม่ กลัวปลาตกใจไม่กระดิก พอได้ที่ฉวยผลับปลากลับพลิก ดิ้นดิ๊กดิ๊กโยนไปไว้กลางทราย ปูน้อยน้อยวิ่งร่อยตามริมหาด ทั้งสองมาดหมายตะครุบปุ๊บเปิดหาย คอยปากรูปูไม่ทันจะซ่อนกาย จับได้หลายตัวชักหักง่ามไว้ จนเหนื่อยอ่อนร้อนอีกลงนอนขวาง ที่ในกลางสายชลล้นหลั่งไหล แล้วชวนกันชำระสะเหงื่อไคล ริ่งผ่องใสแสนสำราญบานกมล เสร็จสนานเลียบธารเที่ยวแลหา ตามริมท่าหาดใหญ่ ใต้ต้นสน เห็นร่มรื่นพื้นราบชอบกล สองคนพากันขึ้นหยุดพัก เมื่อนั้นไม้ไผ่ใจคอหน่วงนัก คิดควรชวนคะนังเพื่อนรัก เก็บกิ่งสนมา หักมาเป็นกอง ล่วงเหล็กไฟในไก่ฟอกออกตีต่อย เหมือนหิ่งห้อยแวววับ จับชุดจ้อง แล้วเป่าฮุดชุดติดตามทำนอง จุดฟืนทั้งสองช่วยกันซุบ เอานกหนูปูปลาเข้ามาเผา พลิกแล้วพลิกเล่าดูจนสุก แล้วปันกันกินเล่นเป็นกุลียุบ สรวลสนุกเฮฮาประสาใจ น้องชายของฉันชอบมาก เขาบอกว่าอยากเป็นเจ้าเงาะน้อยจัง จะได้เที่ยวเล่นให้สนุกไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ต้องทำการบ้าน ได้ไปเที่ยวยิงนกตกปลา ชมนกชมไม้ ไปเล่นน้ำในลำธาร ไม่ต้องเรียนรู้อะไรให้มันลำบาก ปู่บอกว่านั่นละ นั่นละ พวกเขากำลังเรียนรู้เหมือนกัน เรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่ในป่า คะนังกับไม้ไผ่เป็นเงาะ เขาต้องเรียนรู้ตามประสาเงาะ หลานเป็นนักเรียนก็ต้องเรียนรู้ตามประสานักเรียน ถึงอย่างไรก็สนุกกว่าเรียนหนังสืออยู่ดี น้องชายของฉันยังคิด เช่นเดิมอยู่ เขาอิจฉาคะนังกับไม้ไผ่ ฉันเองก็แอบอิจฉาพวกเขาเหมือนกัน ลองฟังต่อไปสิ ตอนนี้พวกเขากำลังร้องเพลงและเต้นรำ เลเลเอเลลา เลเลเอเลลา ฮาในเฮาสิวา เลเลเอเลลา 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 หังวิดเปแบมฮา เลเลเอเลฮา เลเลเอเลลา เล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 ลา ตากบลอเกียนนา เลเลเอเลลา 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 ฮอเง็ดกา เคียดหวา เลเลเอเลลา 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 กาเบอก็เฮ็ดตา เลเลเอเลลา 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 ปะเยอเจาะนูรา เลเลเอเลลา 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 เหปะเยอวา เลเลเอเลลา ดูมันวิ่งตามกิ่งไทร ใช่อะไรคือกรา มือมันกำผลไม้ เห็นหรือไม่นั่นแน่กรา วิ่งข้างหน้าวิ่งข้างหลัง ไม่หยุดยั้งเลยนอกกรา เซเรยา ต้นโน้นลิงทโมนหรืออ้อกรา ต้นเงาะเปลือกแดงแจ๋ แม้แม้แม้ดูสิกรา กอไผ่ใบชอุ่ม เกาะเป็นกลุ่มล้วนแต่กรา ต้นไผ่ตายขุย ดูอุกอุยอุ้ยลูกกรา ที่กิ่งย้อยหัวห้อยเหนี่ยว ไม่นึกเสียวเลยหรือกรา ดูมันวิ่งบนกิ่งเสม็ด ตีนเหนียวเด็ดจริงหวากรา โลดโผนจนร้องแรก เสียงแจ๊กแจ๊กเจ็บกว่าหรือกรา โผล่แผล็บแอบไม่ลับ กลัวกูจับหรืออ้ายกรา หัวฉันยิงฟันขาว ขู่กูฉาวเจียวอ้ายกรา ต้นไม้น้อยห้อยทุกกิ่ง เอมากจริงฝูงลิงกรา อยากนกหรืออยากมัน กินด้วยกันหว่าอ้ายกรา เลียบเลี่ยงเมี่ยงมาใกล้ เอากูให้มึงอ้ายกรา เท่านั้นที่ไม่มีหมด เราจะอดเพราะอ้ายกรา สนุกไหมเล่า บทเพลงของคะนังกับไม้ไผ่ แม้จะฟังไม่ค่อยเข้าใจ เพราะมีภาษาของพวกเงาะป่า หรือที่ปู่เรียกว่าภาษาก๋อย เต็มไปหมด กรานี่แปลว่าอะไรครับปู่ ลองทายดูสิว่าคืออะไร ปู่ไม่ยอมตอบ แต่ให้พวกเราเล่นปริศนาคำทาย ไชโย ฉันตอบถูกแล้ว แปลว่านก น้องชายฉันเดาไม่ถูก ปู่บอก มันคือลิงใช่ไหมคะ ฉันลองตอบบ้าง ปู่พยักหน้าและหัวเราะชอบใจ ไชโย ฉันตอบถูกแล้ว ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ให้ไปอ่านคำอธิบายในหนังสือเงาะป่านั่นแหละ ปู่ชี้แจงเพิ่มเติม ฉันจึงต้องกลับไปอ่านหนังสือเงาะป่าอีกหลายเที่ยว ขอบคุณครับ